สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้องไปโดนนะครับ ซึ่ง อี พี นี้นะครับเป็น อี พี พิเศษมาก เพราะว่าเรามาเช็คอินที่หัวหิน แล้วก็แวะกินของอร่อยนะครับ เป็นร้านที่แบบดูเหมือนจะธรรมดาแต่ ตอนที่เราเดินเข้ามาจอดรถ รถนี่เยอะแยะมากมาย และรถส่วนใหญ่มาจากกรุงเทพทั้งนั้นนะครับ ที่นี่ก็คือร้านอาหารบ้านครูส่วนนะครับ บ้านครูส่วนนะครับ ก็เป็นอาหารที่ ปกติทั่วไป แต่ ทำไมคนต้องมากินที่นี่ เพราะว่า ร้านนี้เนี่ยต้องคนที่ตั้งใจมาจริงๆ เพราะว่าร้านนี้ต้องมาบริเวณเขาเต่าเนาะ ต้องมาบริเวณเขาเต่าก็คือเลยหัวหินออกมาหน่อยบรรยากาศเนี่ยเรียกได้ว่า
Okay.
เห็นภูเขา นะครับ เห็นธรรมชาติ และที่สำคัญได้ทานอาหารที่อร่อยด้วย และเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าอาหารที่อร่อยอร่อยเนี่ยจะมีเมนูไหนที่น่าทานบ้างนะครับ ตามมาเลยครับผม ต้องไปโดน อี พี นี้มาเลย นี่ปูเป็นชิ้นๆเลยนี่ ปูเป็นชิ้นๆเลย อร่อย ต้องไปโดน อร่อยจริงครับ นี่ดู เนื้อปูนี่เป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้นๆเลย นี่ นี่ปู นี่ อร่อยจริงครับ รสชาติ
จัดจ้านกำลังดี อืม
อร่อยเลยแหละ
Oh no!
ต้มกะทิใบมะขามใส่กุ้ง
ชอบทำอาหารค่ะ
อืม ร้อน มีความกะทิมีความใบมะขาม เปรี้ยวปลายๆนะครับ
กะทิสดปะคะ
กะทิคั้นเองไม่ได้ไม่ใช่กะทิกล่อง
Okay.
ใบมะขาม ใส่กุ้ง แล้วก็มียอดมะพร้าว ตอนแรกคิดว่า มันจะเข้ามันจะเข้ากันไหม นะแต่พอได้เข้าปากไปแล้วเนี่ย
อร่อย
แลดูเข้ากัน เป็นครั้งแรกที่ผมกินแกงนี้ บอกได้เลยว่า ร้านครูส่วนเนี่ยครับสูตรนี้แกงนี้ อร่อย ต้องไปโดน อร่อยมาก ถ้ามาช้าหมดเพราะว่าถ้ามาช่วงแบบเนี้ยประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย ของหลายๆอย่างก็จะหมดแล้วอย่างเมื่อสักครู่นี้ทอดมันก็หมดแล้วนะดังนั้นเนี่ยให้รีบมาเพราะร้านเนี่ยประมาณสี่โมงเย็นก็เริ่มปิดแล้ว นะครับ อร่อย